การคณะครูทุกท่านและสวัสดีพี่น้องชาวประสาทวิทยาคารทุกคนครับวันนี้นะครับชมรมอย.น้อยนะครับก็จะมา present การล้างมือที่ถูกวิธีนะครับโดยจะมีเรื่องสั้นเล็กๆน้อยๆฝากไว้กับพี่น้องของเราทุกคนพร้อมยังครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงของเราหน่อยครับณโรงเรียนแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ติดตะเข็บชายแดนซึ่งมีประชากรล้นหลาม มีหญิงสาวผู้หนึ่ง ได้เดินกลับบ้านแล้วพบขยะที่ทิ้งไม่ถูกที่
เฮ้ย พี่เขาพูดรณรงค์ให้เก็บขยะให้ถูกที่เราต้องเก็บแล้ว เอ๊ะถังขยะอยู่ไหนนะโอ้นี่ไงถังขยะถังขยะจะเริ่มหนีไปไหนนะ
หลังจากนั้นมีชายคนหนึ่งเฝ้ามองเธออยู่ด้วยความหลงไหล ด้วยความหิวโหยของเธอหลังจากเลิกเรียนเธอก็ได้ไปซื้ออาหารรับประทานหน้าโรงเรียน
แม่ค้าคะขายอะไรคะเนี่ย อุ้ยหนูขอซื้อขนมหน่อยค่ะ หนูเอา20 บาทค่ะ เอาตังค์ก่อนแล้วหนึ่งนะคะ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะหนูกินกับมือได้ ค่ะขอบคุณค่ะ โอ๊ยเก็บขยะมาเหนื่อยก็เหนื่อยหิวก็หิวขอกินแล้วกัน
เธอเดี๋ยวก่อนสิ เมื่อกี้เราเพิ่งเห็นเธอเก็บขยะ มันสกปรกนะ เธอต้องล้างมือก่อน
ทำไมเธอต้องล้างเสียล้างมือไปอ่ะ
มันสกปรกจริงๆนะ มันสกปรกจริงๆล้างมือก่อน
โอ๊ยอะไรนักหนาให้กลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวเธอ เดี๋ยวเราจะสอนล้างมือที่ถูกวิธี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับรายการ The Report วันนี้ทางรายการของเราได้จะมานำเสนอหลักวิธีล้างมือที่ถูกวิธี7ข้อง่ายๆนำมาใช้ได้เลยพร้อมแล้วไปกันเลยวิธีที่1นะครับท่านผู้ชมครับติดตามนะครับวิธีที่1ฝ่ามือถูฝ่ามือครับ
เอาฝ่ามือถูฝ่ามือห้าทำตามนะ
ทำตามครับฝ่ามือถูฝ่ามือครับ
อีกครั้งนะอีกครั้งครับ ฝ่ามือถูฝ่ามือ
ฝ่ามือถูฝ่ามือครับ
อ่ะไป
ขั้นตอนที่2นะครับ
ขั้นตอนที่สองครับคุณ
ฝ่ามือถูหลังมือครับ
ฝ่ามือถูหลังมือหลังมือเพื่อนใช่ไหมฮะ
หลังมือเราครับ ฝ่ามือถูหลังมือนะครับ ขั้นตอนที่3ครับ
ขั้นตอนที่สามครับ
ฝ่ามือถูฝ่ามือพร้อมเอานิ้วถูซอกมือครับ ท่านผู้ชมครับทำตามด้วยนะครับวิธีล้างมือที่ถูกวิธีนะครับ
ล้างมือให้ถูกต้องไม่ต้องรีบมากก็ได้นะครับอย่างนี้นะ
ขั้นตอนที่4 ครับ
ขั้นตอนที่สี่ห้าคน
หลังมือถูฝ่ามือครับ
หลังมือถูฝ่ามือ
หลังนิ้วมือถูฝ่ามือครับ
หลังนิ้วมือนะโอเค
อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ขั้นตอนที่5ครับขั้นตอนที่5ครับ ถูหัวแม่มือครับ ฝ่ามือถูหัวแม่มือครับ ถูทุกนิ้วด้วยนะครับ ขั้นตอนที่6ครับ
ไปนะฮะคุณโมขั้นตอนที่6ฮะ
นิ้วมือถูฝ่ามือครับ ถูให้ทั่วครับถูให้ทั่วครับ และขั้นตอนสุดท้ายฝ่ามือถูข้อมือครับ เพียงแค่นี้ครับ7ข้อง่ายๆนะครับเอาละครับเด็กๆ
เอาละฮะเด็ก
7ข้อง่ายๆนำมาใช้ได้เลย7ข้อง่ายๆนำมาใช้ได้เลย
ทำตามพี่ฮะ7ข้อง่ายๆ
นำมาใช้ได้เลย
7ข้อง่ายๆนำมาใช้ได้เลยโอ้ยแย่ ใช้ได้เลย คุณค่ะ